โอ้ต้องออโต้ทุกคนโอ้ โอ้พระเจ้าจอร์จอันนี้มันอะไรเนี่ยมันจรวดหรือว่ารถมอไซค์วะเนี่ย สวัสดีคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox นะฮะวันนี้เราอยู่กับ map TT Racing นั่นเองครับผมนะฮะเป็น map น่าจะเป็น map ไทยนะครับผมว่าเป็นภาษาไทยนะครับผมนะฮะ ก็เป็นแนวรถ มอเตอร์ไซค์ซิ่งเด็กแว้นนั่นเองทุกคนนะครับผมนะครับดูบรรยากาศโดยรวมนี่ทุกคนนะฮะ ก็สีสันสดใสนะครับผมอันนี้ก็จะมีจุด ใส่หมวกนะครับผมนะฮะเมื่อกี้ก็มีเพื่อนๆมา น้องๆมาเล่นแบบหลายคันเลยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็บิดออกกันไปแล้วนะครับผมนะ ไปนู่นเลยทุกคนนะครับผมนะ ก็มีแบบตรงทางด่วนด้วยทุกคนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง เลือกหมวกกันเลยฮะเอ้ยโอ้โหอย่างเท่ทุกคนดู เต็มใบครับเต็มใบนะฮะนี่เราก็มาดูว่ามีรถ คันไหนบ้างทุกคนนะครับผม ส่วนใหญ่เป็นมอไซค์ทุกคน โอ้โห นะฮะเดี๋ยวเรามาดูคันที่แบบว่าสะดุดตาทุกคนครับ คันไหนดีเอ่ย ผมมีส่วนใหญ่เป็นเวฟนะทุกคนนะครับผม แต่ผมขอเป็น เอา คันไหนดีวะเอาแบบคันแรกแล้วกันนะฮะ นี่เป็น Super Cub นั่นเองทุกคนนะ สวยทุกคน แต่งมาแนวไหนวะเนี่ย แนวถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกว่า ล้อมะนาวนะทุกคนนะครับผมไม่สีเขียวๆนะ นะครับถ้าใครแบบเกิดทันนะครับยุค90นะครับผมเอ้ยทำไมหมวกกันน็อกเป็นงั้นวะ เป็นดีมนะฮะดีม Super Cub คนนี้ ใส่เกียร์ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมลองซิ่งดูเลยนะครับ แต่หมวกมันลอยอ่ะโอ้ยโอ้โห บั๊กเปล่าวะ คืออะไรขึ้น รถมีปัญหาเยอะนะฮะ ขับไม่ได้โอ้โห เรียบร้อยไปไหนแล้ววะคน เอ้ยขับไม่ได้นะมันหมุนเลย นี่เป็นเกือบทุกคันเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนลองดูก่อน นู่น เฮ้ยทำไมมอไซค์ส่วนใหญ่เป็นอย่างงี้วะนะฮะ ผมต้องลองเป็น PCX คันนี้แล้วกันนะครับ ทำไมเหลือแต่หมวกอะคนไปไหน <laughs> โอ้ต้องออโต้ทุกคนโอ้ โอ้พระเจ้าจอร์จอันนี้มันอะไรเนี่ยมันจรวดหรือว่ารถมอไซค์วะเนี่ย300 โอ้โหลูกพี่ PCX นะครับเนี่ย วิ่งทะลุ300ครับเรียกว่าจรวดเนี่ยทุกคนนะ ดูหมอบดูหมอบ ว้าวพระเจ้าจอร์จ เอาจนรอบตัดเลยทุกคน 350 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ผมจะพาซิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูรายละเอียด นะครับผมนะฮะ โอ้โหตัวแมปก็ค่อนข้างจะยาวทุกคนนะครับ ผมพาดูก่อนแล้วกันอันนี้เป็นน่าจะเป็นบ้านคนนะครับผม บ้านว่างอยู่นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านหน้านี่คืออะไร โชว์รูมหรือเปล่า โชว์รูมหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อย โอ้โหผมบิดไม่ได้เลยฮะเหาะเลยครับผม นี่คืออะไรโอ้ เป็นที่ปะยางทุกคน <laughs> มีจอดปะกันหนึ่งโอ้ยร้านปะยาง มีสนุกเกอร์ให้เล่นด้วยทุกคนเนี่ยผมนะเอ้ยเท่จังเลยว่ะ นี่ฮะ มีน้ำท่อมป่ะ <laughs> เฮ้ยเท่ว่ะ ได้การนี่ครับผมนะฮะปะยาง4 ชั่วโมงครับจำหน่ายยางเปอร์เซ็นต์บริการนอกสถานที่นะครับผมนะฮะ นี่นะครับผม ยันน้ำหมด แน่นอนอ่ะเอ้ยใช่ว่ะ สู้แค่น้ำหมด สุดจัดสู้แค่น้ำหมด ว่าทำ แบบนี้ก็เท่ดีทุกคนนะครับเฮ้ยรถอะไรมาวะเนี่ย ไปกลับดีกว่า ไม่มีอะไรครับฝั่งนี้ อันนี้เป็นที่แต่งรถยนต์บ้างฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง ไปดูก่อน โอ้ยโย ที่แต่งรถยนต์น่ะช่วงล่างทุกคน เดี๋ยวเราไปซิ่งต่อดีกว่านะครับสำรวจไปเรื่อยฮะ มีคนเข้าป่ายางอีกแล้วเนี่ย แรงเกินคันนี้ฮะ พีเซ็กของเรา เราค่อยแวะดูก่อนตอนนี้ไม่รีบ ดับเครื่องก่อนนะครับ อันนี้เป็นร้านสะดวกซื้อครับผม มีธงฟ้าประชารัฐด้วยทุกคนนะ บิดไปต่อดีกว่าฮะ อุ้ย อันนี้เป็นบ้านนะครับอุ้ย สามยก เฮ้ยเจอปั๊มปตทครับ เติมน้ำมันสักหน่อยครับ E20 ฮะเฮ้ย เอา แรงทะลุปั๊มเนี่ย นี่ เติมสักหน่อย ตอนดีๆหน่อยพี่ เติมมาเนี่ย เฮ้ย มันถอยหลังได้ไงวะไปดิอุ้ย ไปครับเติมเรียบร้อยครับไปซิ่งกันต่อฮะไปดูว่า สุดทางตรงไหนครับผมโอ้สุดแล้วนะครับผม รู้สึกว่าเหมือนจะมีเขื่อนนะครับผมไปตรงไหนไม่รู้นะเขื่อน ปราการชนอะไรสักอย่างนะทุกคน นี่นี่โอ้โห บิดขึ้นดังใจเลยนะครับ300แรงทะลุนรกนะฮะ ผมอยากไปหาเขื่อนนะมันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่เป็นบ้านร้างยังทำไม่เสร็จ นี่กระชากเฮ้ย โอ้เจอแล้วเจอแล้วเขื่อนอยู่ฝั่งซ้ายมือฮะเอ้ย ไปฮะไปเที่ยวเขื่อนกันครับผม หาทางเลี้ยวเข้าก่อน ไปทางไหนวะ เอ้ย น่าจะไปทางนี้เลยฮะเห็นเขื่อนอยู่ฝั่งซ้ายมือ ไปครับผม โค้ง โอ้ โอ้ ติดต้นไม้เลยทุกคนวายตายแล้ว ขออนุญาตเลือกรถใหม่เลยแล้วกันนะครับผม อ่ะ อันนี้เป็นรุ่นอะไร PCX ครับแต่เป็นตัวเล็กครับตัวนี้ โอ้ ตัวเล็กตัวเล็ก เสียงนิ่มกว่า โอ้ยเสียงสมจริงครับทุกคน ใน ควรคุณด่านคือคุณด่านประกันชน โอ้โห ทะเบียนรถอุดรเลยนะฮะมาจากอุดรเลยนะ <laughs> เฮ้ยโอ้เท่จัด โอ้เท่จัดเท่จัด เบรกก่อน ทำไมมันเบรกแล้ว ไม่มีเบรกไว้รุ่นนี้วะ กด P เบรกไม่ได้อะดู ไหลจะแล้ว เด้มาถึงเขื่อนทุกคนนะ แบบนี้ใหญ่ทุกคนนะใหญ่จริงนะครับผมลองมาเล่นกันดูครับชื่อแบบว่า TT Racing ครับผมนะโอเคครับผมนะก็สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะใครที่ชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับผม เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วเกม Roblox ครับผมบ๊ายบาย